เก่ากับ เก่า อยากรู้ไหมว่าข้างในรับอะไร
แอบดูนาฬิกาอีกแล้ว ดูให้ตายนาฬิกาคืนนี้
กำเก่า
วัดสาย วัดสายป่า
วัดสายป่า กำเก่า
ไม่ไปหน้าราชบุรีแต่เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
แค่เนี้ย
เออแค่นั้นแหละ ไปไม่เข้าบ้านไงไปขึ้นรถแล้วก็กลับมาเลย
มีกระเป๋าไว้สะพายไปนี่โดยเฉพาะใช่ไหม
ให้ให้รู้ว่าเราไปถึงลาดลี
ดูสภาพบรรยากาศนะคะ ตกดึกแล้วยิ่งเอียงข้างใส่กันนะคะ
กำเก่า
กำเก่าเร็วๆกำเก่าสิ Happy birthday to you
เอา
มาหนูนะ
อะไรฮะ
ไม่
อะไรฮะกำ
Happy birthday to you กำเก่ารู้จักไหมล่ะ
กำเก่าอ่ะจะฟังไหมจะฟังไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะเนี่ยกำเก่าดิ
กินแล้วคิดถึงป้าเจี๊ยบเลยนะ
กำเก่าแต่ต้องเอารุ่นประเจี๊ยบนะ
มึงมึงจะเปิดให้ฟังก็ยังไม่ว่าล่ะป้าเจี๊ยบบอก
รุ่น
อีตานอีตานกำเก่าดิ
อืมมี
อีนี่ก็ไปสะกดกอไก่สระอามหาให้ตายไม่มีแล้วป้าแจ๊ดบอกว่า
ป้าแจ้ป้าแจ้
โอ้เอาป้าแจ๊ดบอกว่าโอ๊ยมึงกำของผัวเก่าไหมน่ะเพราะว่ากำมึงกอสระอามแล้วมันจะไปเจอไหม
ให้ฟังให้ฟังกันป้าแจ้พูด
ไม่ได้ไม่ได้ออกคลิป
ไม่ใช่แม่นี่
ไงล่ะ
มันไม่ใช่เป็นเพลงเดี๋ยวมันเป็น
กลัวถูกด่าแล้วสิรีบมาแล้วสิ
ไม่ได้
บอกตรงๆนี้มาเจอหนูนาแล้วเป็นไง
มาช้าดีกว่าไม่มา
บอกตรงซิมาเจอหนูนาบุรีรัมย์แล้วเป็นไง
โอ้โห
จริงใจไปไหมมึงอ่ะ
เมื่อกี้ก็อะไรเนี่ย
นี่จะบอกเลยนะว่าหนูนาในแฟนเพจนะพิมพ์ให้ตายพอมายังไม่ได้คุยกับกูเป็นตุเป็นตาเลยเนี่ย
ยิ้มไม่ตาย นี่ถึงป่วนนี่ป่วนทั้งเพจทั้งตัวจริง มันต้องอย่างนี้เลยเหรอไม่เต็มบาท
แต่มันไม่มีสิทธิ์คิดอะไรเองนะ บอกให้เอาก็เอาให้แบงค์ห้าร้อยอยู่ไหนเอามา
ไม่มี
ไม่ได้
ตรงๆไม่มี
คิดเองคิดเองคิดเองไม่ได้
คิดเองคิดตอนนี้คิดเองไม่ได้แต่ตังค์ไม่มี
เอาแล้วส่งท้ายฝากอะไรฝากมา
ฝากเลยนะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ขโมยซีน